อ่าวันนี้เราจะมากินข้าวขาหมูกันนะครับ มาดู ร้านน้ำมะพร้าวนมสดด้วยครับ ร้านน้ำมะพร้าวปั่นนมสดนะครับ นี่ มาครับ อ่านี่ เมนูนะครับ เมนูอาหารนะครับวันนี้มีอาหารตามสั่งด้วยครับร้านนี้ นี่ครับแม่ค้าครับ แม่ค้ากำลังทานข้าวอยู่เลยครับ โอเคผมจะสั่งข้าวเลยครับเอาข้าวขาหมูให้จานครับ แหมแม่ค้ากำลังอร่อยเลย